ขอถามดราม่า เอ็ม ยู ที ก่อนหน้านี้หน่อยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายกระแสมากทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ได้หมดทุกอย่างครับถามได้หมดก็เรื่องเพลงนะครับก็บอกไปแล้วว่า อ๋อทันทีที่จังหวัดเขาเข้าใจผิดนะ organize เขาเป็นคนเลือกผิดนะครับเพราะว่าเราได้เคยมีจดหมายเป็นอีเมลแจ้งไปทุกจังหวัดแล้วแต่ว่า ด้วยการที่เขาอาจจะไม่ได้เข้าไปควบคุมบริษัทรับจ้าง production เต็มที่เขาบริษัทรับจ้างก็เลยนึกว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดใช้ได้หมดก็เลยแบบ มีเพลงที่พลาดออกไปแต่ว่าพอเราทราบว่าพลาดเนี่ย เราก็บอกให้ทางจังหวัด นะฮะได้เขียนขออภัย เราชัดไปชัดชัดเจนนะฮะเขียนขออภัยแล้วก็ปิดการมองเห็น นะฮะในในการประกวดทันทีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงใหม่ แล้วถึงจะอัปโหลดให้ใหม่เราก็ เป็นการแก้ปัญหาให้แล้วก็เป็นการขอขออภัยให้นะครับแล้วก็ผมก็ว่าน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 ่าจะแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าด้วยตัวเขาไม่รู้ครับ ส่วนส่วนเรื่องมงกุฎเมื่อวานได้คุยกับ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟบอกว่า แรงบันดาลใจอ่ะมาจากสมัยรุ่นคุณปุ๋ยพรทิพย์ นะฮะเขาส่ง reference เป็นอย่างนั้นจริงๆ นะฮะไปกับบริษัทที่ทำมงกุฎ ว่าเขาอยากให้ย้อนกลับไปในยุคของพี่ปุ๋ยพรทิพย์ลักษณะบานๆเหมือนกันอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสื่อสารกันแบบไหน ซึ่งทางร้านทำมงกุฎ ได้ไปตอบ อีกแบบหนึ่งว่าเป็นความต้องการซึ่งพี่ก๊อฟยืนยันแล้วว่าพี่ก๊อฟไม่สบายใจก็ตำหนิบริษัททำมงกุฎแล้วว่าฉันมีหลักฐานว่าฉันส่ง reference ให้เธอเป็นรูปมงกุฎของพี่ปุ๋ยพรทิพย์ นะฮะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ผมว่า เออจริงๆแล้วเหมือนไหมผมว่ามงกุฎมันก็มีลักษณะไม่ไกลจากกันในลักษณะรูปแบบถ้าเป็น Cartier ลักษณะอย่างที่เห็นคือเขาเรียกว่า Cartier มันก็จะเป็น Cartier ทรงมันใกล้กันมาก นะครับอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็ถ้าเป็น crown มันก็จะเป็นแบบทรงทรงรอบซึ่งมันก็ลักษณะ crown มันก็ใกล้ๆกันนะฮะมันก็คงจะหลีกเลี่ยงฟังก์ชัน ที่ลักษณะใกล้กันค่อนข้างยากมากนะครับแต่ว่าทาง พี ดี เมื่อวานผมก็สอบสวนให้แล้ว ว่าเอาดีๆนะฮะมีปัญหาอะไรเรื่องเหล่านี้ได้อธิบายมั้งไหมแล้วมันความจริงคืออะไรเขาบอกว่า เขาส่งมงกุฎของเอ่อคุณปุ๋ยพรทิพย์ไปให้ นะฮะแล้วทางนู้นบอกว่าออกมาเป็นแบบนี้แล้วทาง พี ดี เขาไม่ทันได้ดูว่ามงกุฎอะ มงกุฎ ที่อ้างถึงว่าแบบใช้อ่ะเขาไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูเวทีนั้นนะครับเขาก็เลยไม่รู้จริงๆพอเขารู้ปั๊บเขาก็บอกเออมันก็คล้ายๆนะ แต่ว่า reference ก็คือ คุณปุ๋ยพรทิพย์จริงๆแล้วเขาก็ตอบว่าไปที่คนทำแล้ว
ถือเป็นการแบบว่าสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้ตรวจเช็คมาก่อน
ผมว่า ผมว่าถ้าให้ผมเดาก็คงก็คงอาจจะเป็นบริษัทมงกุฎอาจจะขยับง่ายอะฮะก็คือมี pattern อยู่แล้วก็ขยับออกไป
อ๋อ
ให้มันเป็นแบบสไตล์ของปุ๋ยพรทิพย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่โลโก้เป็นมังกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอ่านครสวรรค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะหรือจะไม่เล็กน้อยก็ได้สำหรับบางคนนะฮะก็น้อมรับในทุกคำติชมครับพยายามที่จะไม่ปะทะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ตรวจสอบมาให้แล้วเขาก็ยืนยันว่า reference ที่ส่งให้เป็นสมัยคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกซึ่งมีลักษณะเหมือนใกล้เคียงกันนะเพียงแค่ว่าทำออกมาแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าใกล้เคียงของใหม่ที่เพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ครับ
ยังยังอ่ามิสยูนิเวิร์สสระแก้วครับหลายคนก็คือฮาเป็น real size คนแรกในยุคของตอนนั้น
เออผมว่าตอนแรกๆผมก็เซอร์ไพรส์นะผมก็เซอร์ไพรส์ว่าอ้าวเหรออะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับเพราะผมเป็นคนตรงๆนะฮะผมให้คนเช็คว่าเอาอายุเท่าไหร่อายุยี่สิบเก้าแล้วทุกๆครั้งที่ผมไลฟ์น้องก็เข้ามาเล่นกับผมผมก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่น้องมีคือความพยายามและความเป็นบ้านๆความเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าหาตลอดเวลาอันนี้คือส่วนดีแต่ถามว่าน้องต้องพัฒนาไหมก็ดีครับถ้าพัฒนารูปร่างลักษณะมันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะต้องพัฒนากันต่อไปแต่ถามว่าผิดกฎไหมในเมื่อ Miss Universe ใหญ่ปลดปล่อยทุกกฎนะครับไม่มีการพิจารณาเรื่องหุ่นไม่มีการพิจารณาเรื่องอายุไม่มีการพิจารณาเรื่องข้ามเพศผมว่าน้องก็ไม่ได้ทำผิดกฎนะฮะแต่ว่าน้องเมื่อแข่งขันกับคนอื่นน้องจะเสียเปรียบหรือไม่ก็ต้องดูในตอนเก็บตัวแล้วก็ดูผลลัพธ์นะฮะใน Miss Universe ไปอ่า Thailand ที่ปลายทางแต่แต่ถามว่ามันผิดหลักกติกาไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะเพราะบังเอิญว่า Universe เขาถอนกติกาออกไปจนหมดนะฮะมันก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจน้องแล้วอยากให้น้องไปออกกำลังกายนะครับไปฟิตนะอย่าให้ใครเขามากล่าวหาแล้วก็เราไม่พัฒนาอันนั้นเราจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมครับ
ยังยังหุ่นแบบนี้ในยุคพี่ณวัฒน์มีโอกาสที่จะเข้ารอบอย่างเจ็ดสิบเจ็ดตัดเหลือสิบห้าอย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
โอ้ ตอนนี้ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าต่อสู้กับคนที่ strong กว่านะฮะเพราะว่าตามคอนเซปต์ไทยแลนด์เราหา beauty queen ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจน้องในการปรับปรุงตัวพัฒนานะฮะศักยภาพภายนอกผมว่าภายในน้องน่าจะดีแหละเพราะว่าน้องรู้สึกไม่นอยนะครับแล้วน้องก็มี social awareness ทุกวันแล้วก็มีคนตามไปหาน้องหมายถึงในโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้โอกาสเนี้ยลองลองออกกำลังกายลองปรับรูปร่างปรับอาหารดูนะฮะในฐานะที่แฟนคลับมีมากขึ้นก็เผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
พี่ว่าค่ะพอมันไม่มีการกำหนดการเข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผู้เข้าประกวดแบบ มันไม่ได้ไพ่นางงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วชาวแฟนนางงามก็เอามา
ก็ ผมว่ามันก็มันเป็นยุค universe ด้วยอะครับปัจจุบันอย่างเช่นเมื่อสองปีที่แล้ว Miss Universe เนปาล แล้วก็เป็น Miss Universe ที่รูปร่างใหญ่มากแต่ก็เข้ารอบนะแคนาดาก็เข้ารอบนะครับมันก็เลยบอกยากนะฮะว่าเอ่อเดี๋ยวนี้เขาต้องการเอ่อ confidence แบบไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาปลดปล่อยแต่ถามว่าถ้ามาถึงมือผมผมก็จะช่วยกลั่นกรองให้ในระดับหนึ่งที่เป็นไทยแลนด์นะครับแต่ในระดับสากลก็พยายามกลั่นกรองกันอยู่เพิ่งกลับมาจากเม็กซิโกก็ได้คุยกันว่าเออเราจะทำอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้ยังไงเราต้องกลับมาสู่ยุคของนางงามจริงๆถึงแม้ว่ากฎกติกาเราจะเปิด ค่อนข้างจะมากแต่ถามว่าจะเปลี่ยนกฎทันทีได้ไหม คนอเมริกันเขาเป็นคนที่คิดเยอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยมาเปลี่ยนกฎเขาจะถูกโจมตี นะฮะจากสมมุติว่าถ้าจะยกเลิกข้ามเพศ ก็จะถูกกลุ่ม แอล จี บี ที ที่ข้ามเพศแล้วเนี่ย เอ่อจะแอนตี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะลดอายุก็จะถูกกลุ่มคนที่ไม่คำนึงถึงอายุ สิทธิมนุษยชนเขาก็จะโจมตีเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่ปรับกติกาแต่ว่าเราจะรู้กันภายในว่า เราก็พยายามเลือก choice ที่มันเป็น Universe Factor ตั้งแต่ในสมัยก่อน ให้ได้มากที่สุดให้พยายามให้เป็นกลุ่มผู้ชนะให้ได้ครับ อืม
ทีนี้มาถึงเรื่องของแจนบ้างค่ะ หลายคน
ฮะ
บอกว่าเหมือนบอสช่วงนี้เหมือนจะดูปล่อยๆนางงามได้ตำแหน่งไปแล้ว
ท้อท้อ <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคือเราก็เห็นนะครับว่าน้องค่อนข้างจะท้วมขึ้น นะก็ยอมรับครับเพราะว่ามันจริงนะฮะเพราะว่าเราก็พยายามเตือนน้องแต่ว่ามันอาจจะไม่อยู่เพราะน้องเนี่ยกลับไปเรียนหนังสือพอไปกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่มี เอ อาร์ ดูนะครับเพราะต้องกลับไปอยู่บ้านที่ขอนแก่นต้องเข้าเรียนที่มหาลัยขอนแก่นต่อเพราะว่าน้อง drop มาประมาณปีสองปีแล้ว drop อีกไม่ได้ นะฮะก็เสียดายผลการเรียนเพราะฉะนั้นก็เลย ให้น้องกลับไปเรียนน้องก็อาจจะสนุกกับการรับประทาน นะแล้วน้องเป็นคนที่แบบน้ำหนักขึ้นเร็วผมว่าสำหรับน้องผมผมก็เข้าใจนะครับแล้วผมก็จะไม่บังคับน้องเรื่องการรับประทานอีกแล้วเพราะว่าดูรู้สึกน้องมีทุกข์นะฮะแล้วน้องก็บอกว่า เอ่อตลอดระยะเวลาตั้งแต่ประกวดจังหวัดจนถึงประเทศเนี่ย น้องก็เต็มความสามารถแล้วจนลิ้นเนี่ยแทบจะรับรสอื่นไม่ได้นอกจากรสจืด ชีวิตไม่มีสีสันไม่มีรสชาติแล้วน้องก็บอกว่าเออน้องจะหันกลับไปเรียนหนังสือ นะสัตวแพทย์ให้จบ นะฮะในช่วงนี้ก็ขอ enjoy หน่อยนึงนะครับก็คงเป็นไปตามนั้นครับ
คือน้องมีการขออนุญาตจากพี่วัดก่อนหน้านี้ก่อน
เอ่อคุยกันปกติแต่ไม่ได้ขออนุญาตเข้าใจว่าเอาล่ะกลับไปเที่ยวนี้ก็คง ก็คงกินอาหารที่มันรสจัดจ้านกินอาหารเยอะกินผงชูรสเยอะมันก็คงต้องบวมขึ้นครับผมอย่าไปจับจ้องน้องเลยเพราะว่าผมว่า ในเมื่อเราเองเราก็ เราก็เห็นว่าน้องอยากจะไปทางเรียนให้จบ เราก็คงปล่อยน้องไป นะฮะแล้วก็น้องก็อาจจะแบบ น้ำหนักขึ้นหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่น้องจะมีผลกระทบไม่ใช่ทางเราอย่างเดียวคือตัวน้องเองก็ต้องฝากข้อความถึงแจนได้ว่า ถ้าเราเลือกที่จะกลับไปเรียนแล้วเราอาจจะเลือกที่รับประทานอร่อย เราก็ต้องตั้งรับกับโซเชียลที่เขาคาดหวังว่าคำว่านางงามจะต้องมีรูปร่างแบบไหนให้ทันถ้าไม่ทันก็ออกจากโซเชียลไปครับ
แล้วล่าสุดได้มีการพูดคุยกันไหมครับน้องมีนอยไหมครับ
พูดครับ ผมไม่ได้พูดเองนะให้ เอ อาร์ พูด
อ๋อ
ก็พูดกันอยู่ครับก็พูดเป็นเรื่องปกติแต่น้องบอกว่า เอ่อถ้ามีงานอะไรก็ยินดีมาทำให้แต่ว่าก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับสภาพมันก็เป็นอย่างนี้แล้วถ้าให้น้องไปออกกำลังกายแล้วต้องไปเรียนน้องก็ไม่ไหวอีกงั้นก็ให้น้องเรียนเถอะครับ
แต่น้องไม่ได้มีเครียดอะไรกับดาราที่หลังจากที่พอน้องไลฟ์สด
ผมว่า แรกๆเขาเครียดนะครับแต่ครั้งที่ไปเดินแบบที่ไอคอนสยามกลับมาน้องไม่ค่อยเครียด
อ๋อ
นะฮะน่าจะเห็นว่าเออมันเลยจุดเครียดแล้วไปเถอะ นะ <laughs> มันมันไม่ไหวแล้วก็ปล่อยมาปล่อยมันไปครับ นะฮะ
อ่ะพี่วัดอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับดราม่าธกสครับอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่ามันก็จบลงแล้วนะครับวันอังคารนี้ผมจะไปหาผู้จัดการใหญ่ธกส จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องภายในบริษัทผมเองอ่ะผิดพลาดด้วย ในกรณีที่ผมนั่งไลฟ์ขายของอยู่ออฟฟิศกับลูกน้องแล้วผมก็สนุกเพลินลูกน้องเอาเอกสารมาให้เซ็น แล้วลูกน้องก็เอาของขวัญจากธกสมาให้ มาให้ผมบอกว่าฝากฝากให้บอสด้วยนู่นนี่นั่นให้ไปลองกินเพราะสินค้าจะต้องเข้ามาขายด้วยใน ในตะกร้าของ เอ็ม จี ไอ ผมก็เลยบอกเอออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็แกล้งแซวไปว่าเอ้ยอันนี้ร้อยล้านหรือสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกโอ้ยไม่ใช่ร้อยล้านหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นหลักแถวสิบมั้ง มันก็เป็นเรื่องของผมไงแต่ผมก็ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพราะแรงอิจฉาของคนอ่ะ มันทำให้ป่วนกันไปหมดคือจริงๆมันไม่ใช่ธุระแล้วก็ไม่เคยมีประเพณีแบบนี้ ไม่ว่าเวทีไหนเขามีสปอนเซอร์ผมว่าแฟนคลับฝั่งผมก็ไม่เคยมีไปละลาบละล้วงสปอนเซอร์นะ จริงๆครับและเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดครั้งแรก กับผมมันเคยเกิดกับสปอนเซอร์ผมหลายคน แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเช่นอยากรู้จังเลยทำไมไม่มาที่นั่นทำไมให้แต่ที่นี่ทำไมเลือกแต่พรีเซนเตอร์เป็นฝั่งนี้อะไรเงี้ยผมก็เฉยๆแต่ครั้งเนี้ย ไปจู่โจม เอ่อองค์กรเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนที่อิจฉาเนี่ยเริ่มให้ข้อมูลที่ผิดพลาดก็คือไหนบอกว่าจะไม่รับงบประมาณของรัฐบาลทำไมเป็นงบของธกส ก็ผมก็บอกว่าเอ๊ะคนที่พูดอ่ะเขาไม่มีความรู้จริงๆหรือเขาแกล้งไม่รู้ ธกสไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษีของประเทศ ธกสเป็นธนาคารขึ้นทะเบียนกับธนาคารปกติ ขึ้นกับธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นกับระบบธนาคารสากล นะครับเป็นเรื่องปกติที่กำไรมาจากเงินฝากเงินกู้ธนบัตร สินเชื่อ เป็นการทำกำไรเหมือนกับธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนกับกรุงศรีเหมือนกับทุกธนาคารแล้วเอาผลกำไรมาซื้อสื่อโฆษณา ไม่ได้เอาภาษีมาซื้อสื่อ ก็ไปโจมตีผมว่าไหนบอกไม่รับเห็นไหม กลืนน้ำลายตัวเองนู่นนี่นั่นด่าใหญ่เลยอะไรเงี้ยผมก็งงเฮ้ยมันมันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เพียงแค่ว่ากระทรวงการคลังถือหุ้น จำนวนมากเพราะกระทรวงการคลังเขามีเงินเหลือเยอะเขาก็ไปลงทุนเช่นแต่ก่อนลงทุนการบินไทยลงเข้าไปลงทุนเพื่อเอาปันผลกลับไปเขาไม่ได้เอาภาษีมาใช้ เพราะฉะนั้นผมก็แก้โจทย์นี้ปรากฏมันก็ลามปามไปถึง การไป inbox ถามเขาจนผู้หลักผู้ใหญ่เขารำคาญแล้วก็บังเอิญว่าในนั้นเนี่ย มีมีชื่อน้องน้องพลอยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เป็นพนักงานอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ อาจจะเป็นติ่งของใครก็ไม่รู้ ก็โวยวายออกมาเพราะว่าไปแอบโทรหาเอเจนซี่ ไปแอบเพราะว่าธนาคารบางส่วนซื้อเองบางส่วนต้องให้งบจากเอเจนซี่เข้ามาซื้อ ก็ได้ข้อมูลผิดๆถูกๆก็รีบเอาไปด่าผมแล้วก็ให้เป็นสารตั้งต้นให้เพจที่แบบ ที่แบบเขาไม่ค่อยชอบเราอ่ะเอาไปใช้เต็มไปหมดเลย ด่าเราเต็มไปหมดทีนี้เราก็เลยตกใจทางธนาคารก็ตกใจ ก็เลยตามหาเพจนี้ ธนาคารก็เรียกไปตำหนิแล้วก็ก็ลบโพสต์ทิ้ง แล้วก็ขอโทษ แล้วก็จับปิดคอมเมนต์ไม่ให้คนคอมเมนต์แต่สักพักหนึ่งอยู่ไม่ไหว ก็เลยปิดเพจไปแล้วตอนนี้ปิดเฟซไปแล้วปิดปิดเฟซไปตั้งแต่เมื่อวาน เรื่องมันมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรผิดเลยผมก็ไม่ได้ผิดธนาคารก็ไม่ได้ผิดแล้วก็อะไรก็ไม่มีการผิดผิดอย่างเดียวคือความอิจฉาของคนความอิจฉาของคนทำให้เกิดเรื่องอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนผมยืนยันนะผมไม่เคยทำใครก่อน ผมไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเนี่ยเป็นยกตัวอย่างครั้งที่กี่ร้อยแล้วไม่รู้นี่คือการหาเรื่องผม แล้วให้ผมต้องมามีปัญหาแล้วให้ผมต้องไปนั่งอธิบายหรือไปเถียงกลับในข้อเท็จจริงซึ่งมันน่ารำคาญมากเลิกยุ่งกับผมดีที่สุดครับผมจะขายรายไหนก็เรื่องของผมถ้าอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่จริง ทุกคนเปิดดูได้หมดเพราะเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อครบสามเดือนทุกๆคิวเราจะส่งทั้งหมดเข้าตลาดหลักทรัพย์รายไหนจ่ายเท่าไหร่คุณไปดูเอาเลยง่ายที่สุดครับ
ยังยัง ยังบุคลากรของทางธกสที่เขาออกมาโพสต์พี่ณวัฒน์ครับมีแนวทางในการจัดการยังไงบ้าง
จัดการยังไง
ก็เดี๋ยววันอังคารไปหาผู้จัดการใหญ่ ก็จะพยายามเจอตัวน้องเขา นะฮะให้เขามาทำคลิปขอโทษต่อหน้า คือคงไม่ได้เอาเรื่องทางกฎหมายครับเพราะว่าผมว่าเสียเวลาแต่อยากให้เขา เอ่ออย่าทำให้องค์กรต้องเสื่อมเสียเพราะคนเราทำงานในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน financial ความลับหรือเรื่องของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ตระหนักสิ่งเหล่านี้ ผมว่าน้องก็ไม่น่าจะทำงานอยู่ธกส แล้วน้องทำงานมานานแล้วด้วยนะครับนะฮะแต่ว่าผมทราบชื่อจริงนามสกุลจริงทุกอย่างหมดแล้วครับ
ณวัฒน์ค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องค่ะสำหรับเพจจอจอที่บอกว่าห้ามพี่ณวัฒน์พูดถึงอะไรอย่างนี้
โอเคนะ ครับก็เขาห้ามพูดถึงก็อย่าพูดเขาสิฮะ ก็แล้วแต่เขาครับอะไรก็ได้ครับ ผมไม่ได้ ก็อย่างเงี้ยผมก็ผมก็ยอมรับทุกอย่างไม่มีปัญหาธรรมดาผมต้องเป็นคนแบนเพราะเนื่องจากว่าผมจะแบนเฉพาะขยะ หลายคนบอกอุ้ยไปแบนเขาหมดแบนเขาแบนเขาแบนเขาเดี๋ยวจะไม่เหลือใครผมเหลือเฉพาะคนที่ เป็นน้ำดีกับผม แล้วเป็นคนที่แบบกัลยาณมิตรแล้วผมจะเก็บคนที่เป็นเหมือน ขยะ ไม่เคยมีคำว่า ชมไม่เป็นไรไม่เคยมีข้อเท็จจริงจริงๆสักครั้งมีแต่หลอกลวง มีแต่เต้าข่าว มีแต่เนี่ยเห็นไหมธกสรีบเอาไปกันหมดเลยมีใครขอโทษผมสักคำมึงไหมไม่มี อย่างมากก็แค่ลบทิ้งเพจนี้ก็แค่ลบทิ้ง แล้วพอลบทิ้งเสร็จแล้วมาพานว่าห้ามผมพูดถึงผมไม่อยากพูดอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่เขาพิจารณาตัวเอง นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้สบายใจว่าเราไม่ได้แบนนะฮะแต่ว่าเขายุติ ความเกี่ยวข้องนะฮะด้วยตัวของเขาเองครับผม
ส่วนพลอยยังไม่ได้มีการมาติดต่อหรืออะไรขอโทษพี่ณวัฒน์โดยตรง
อะไรน้องพลอยไม่ครับไม่ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันวันอังคารคิดว่าน่าจะเจอนะครับเพราะว่าจะไปที่ธนาคารธกสสำนักงานใหญ่ที่พหลโยธินนัดผู้จัดการใหญ่ไว้ เพราะว่าจะต้องเข้าไปดูสินค้าเผอิญว่าต้องเข้าไปดูสินค้าช่วยเกษตรกรเอามาขายใน เอ็ม จี ไอ เราเป็น collaborate กันนะน้องเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เรากำลังสร้างความเจริญสร้างยอดขายให้ธกส แต่น้องเขาว่าอาจจะเป็นติ่งแฟนนางงามเวทีอะไรเราไม่อยากกล่าวหาแต่เข้าไปแล้วเราก็เห็นนะฮะแต่มาโจมตีเราตูมตูมเรื่องเท็จแบบนี้เอาจริงๆนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ นะฮะก็ไม่เหมาะสมครับ โอเคเนาะไปแล้ว
บอสบอสค่ะเรื่องสภานางงาม
จะพานางงามลงถนน
ใช่
ครับทำเป็นเอกสารแล้วนัดแล้วเอาไปยื่นผมไม่ได้บอกลงถนนนะ เออเพราะว่าผมยังยืนยันจุดเดิมนะครับว่าประท้วง คำว่าประท้วงไม่ได้หมายความว่าลงถนนการประท้วงมีหลากหลายรูปแบบเช่นเหมือนกับศัพท์ทั่วไปคือการวีโต้นะฮะเช่นไปส่งเอกสารไปเข้าพบอดอาหาร หรือการกระทำใดๆเขาเรียกว่าประท้วงคือการไม่เห็นด้วยผมไม่ได้ลงถนนแต่ผมประท้วงซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังประท้วง ถ้ายังไม่เปิดรับผมว่าจะให้เชเอบอะเอาจดหมายอะ ปิดผนึกส่งที่รัฐสภาส่งที่ทำเนียบ นะในลำดับต่อไปเพราะตอนนี้ติดต่อแกแกบอกยุ่งมากแกกำลังปรับ คณะรัฐมนตรี นะก็เลยไม่ว่างให้พบจริงๆครับ แกก็เลยยังไม่ว่างให้พบ ผมก็มีความรู้สึกว่า เออประเทศชาติมันก็สำคัญเนาะเราก็ยังมุ่งมั่นเหมือนเดิมที่ยืนยันว่าควรยุบสภา นะครับเพราะว่าถ้าไม่ยุบสภาเนี่ย ลาออกเราจะได้คนกลุ่มเดิม แล้วเราได้ผู้นำอยู่ในกลุ่มที่เราเห็นแคนดิเดตแล้วเราคิดว่าเรารับไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติยื้อไว้นานเราก็ไม่เอาปฏิวัติเพราะประชาธิปไตยต้องไม่มีปฏิวัติเราก็คิดว่าดีที่สุดก็คือยุบสภา เอาอำนาจให้ประชาชน ส่วนติ่งฝั่งที่ไม่อยากให้ยุบก็มาด่าผมว่าทำไมต้องยุบในเมื่อเลือกตั้งมาก็ต้องอยู่ให้ครบ ผมก็อยากอยู่ให้ครบแต่ถ้ามัน มันเละขนาดเนี้ยโดยเฉพาะเรื่องคุณฮุนเซนน่ะเราก็ต้องยอมที่จะยุบดีกว่า อย่าเอาเรื่องเรื่องหนึ่งมาพูดเพื่อจะแบบบดบังเรื่องที่สำคัญยังคงยืนยันว่าอยากให้ยุบครับ มันจะได้ไปต่อได้
และสิ่งที่บอสโพสต์ไปค่ะแล้วคนไปไปแชร์แล้วมีแคปชั่นคนเขามองว่า เห็นคนละมุมกับบอส
น่าจะมุมเดียวกันเพราะน้องก็แชร์ใหม่ก็ก็คุยกัน นะเพราะน้องคุยในเรื่องของไม่เอารัฐประหารผมก็คุยผมก็มีสตอรี่ก็ส่งให้น้องดูมันก็ตรงกันนะครับแต่คนชอบเสี้ยมอ่ะนะฮะก็ต้องปล่อยกันไป เพราะว่าเหนื่อยที่จะอธิบายครับ
ได้
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร